ทีมงาน นะครับ แล้วก็แฟนๆก็ขอขอบคุณนะครับทุกคน
สวัสดีคุณเบิร์ตไฟตันครับนะครับ
นะครับ
เงินรางวัลที่สองแสนบาทครับอากาฬสินธุ์กับค๊อปบางพลีนะครับ คู่นี้นะ เอาแล้วครับเกมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้นะ สองแสนบาทจะเป็นของใครต้องรอชมครับศูนย์ต่อศูนย์มาดูเสิร์ฟอากาฬสินธุ์ครับ อากาฬสินธุ์ เอาหลอกลูกนี้โอ้โหครับ สะดุ้งนิดนึงยังทันลากเข้ามาตีหัว โอ้โหลูกออกครับ โอ้โห อากาฬสินธุ์ครับลูกแรกเอาแล้วครับ หนึ่งต่อศูนย์แล้วครับอากาฬสินธุ์ครับขึ้นนำได้เก็บเสิร์ฟลูกแรกเลยครับตรงนี้ครับ โอ้โห เอาแล้วครับ เอาแล้วครับที่ไหนครับ ที่บุรีรัมย์ครับซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่หกนะครับวันนี้นะครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับพอบางพีว่าไง ลากสบายแล้วเข้ามากระทืบโอ้ โอ้โห พลาดง่ายจริงๆครับโอ้โหเสียอาครับนี่แหละครับอากาฬสินธุ์ครับสะใจเลยครับเจ้าตัวเองครับโอ้โหนะครับ เอาแล้วสกอร์อยู่ที่สองต่อศูนย์นะครับตอนนี้ โอ้โหนะครับ คู่นี้นะครับมีเงินรางวัลที่สองแสนบาทครับนะครับ ชิงกันนี่ไม่น้อยแล้วครับคู่นี้นะโอ้โหสุดๆแล้วครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีคุณสราวุฒินะฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับ โอ้โหนะครับ ต้องบอกว่ามันนะครับคู่นี้ เอาแล้วครับคู่แรกในรายการครับคู่ที่สองในรายการนะครับ สองต่อศูนย์ครับ เอาเลยครับเจ้าอากาฬสินธุ์โอ้โหหยอดหน้าซ้ายว่าไงครับบางทีลากเข้ามาไอหัวโอ้โห อากาฬสินธุ์ครับ อากาฬสินธุ์ครับ โอ้หลงครับเมื่อกี้นะ เจ้าตัวเองครับ โอ้นะครับ ศูนย์ต่อสองครับ อาโอ้โหตัดหน้าสายอายังทัน เอาติดเกี่ยวเขาบางที โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โหเจ้าครับครับ เร็วจริงๆครับลูกนี้นะมาแล้วครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อสองครับตอนนี้ครับ นะครับ สุดๆแล้วครับเอาแล้วครับอากาฬสินธุ์นะครับต้องปรับเกมโดยกินอุดรนะครับแก้ แก้เกมให้ครับเจ้าอากาฬสินธุ์ครับ เอาแล้วครับคู่นี้นะฮะไม่ห่างกันแน่นอนนะครับ
ส่งเกมต่อได้เลยครับ
ซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่หกครับ หนึ่งต่อสองครับ ตัดหน้าซ้ายอากาฬสินธุ์ว่าไงลากเข้าไป ปัด โอ้ยไม่อยู่ครับลูกนี้เอาแล้วครับ โอ้โห ความ อากาฬสินธุ์ปาดนะครับลูกนี้ เอาแล้วครับ โอ้โหต้องบอกว่าเวท
ส่วนตัวคู่นี้จะอยู่
เวทเด็กเกษตรนี่ได้เลยครับคู่นี้นะครับสูสีเลยครับ ชิงกันที่แสนสองแสนบาทครับเอกเกษตรนี่ถ้าดูอยู่ต้องไปฟิตร่างกายเลยครับตอนนี้
ด้วยจำนวน
นะครับอาโดม เอาแล้วครับ สองต่อหนึ่ง ตัดหน้าขวาครบบางพีว่าไงลากเข้ามาปัด โอ้ ปาดออกเองครับครบบางพีครับโอ้โหเสียง่ายจริงๆครับ เอาแล้วครับ โอ้โหนะครับ อาขึ้นนำแล้วครับ
น่าเสีย
โอ้นะครับ
ของทีมงานบางปีถือว่า ออกเกมถือว่าค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว
เอาแล้วครับ สกอร์อยู่ที่สามต่อ
สามหนึ่ง
หนึ่งครับ มันแล้วครับคู่นี้ เอาเลยครับ โอ้โหตัดหน้าสายมาไง พอบางพีนั่งมาตีโอ้ย สุดๆครับ โอ้โห อากาฬสินธุ์ครับ โอ้โหนี่อากาฬสินธุ์ครับนี่ action เขาครับ action เขามาแล้วครับอากาฬสินธุ์ครับนี่ครับ โอ้โห สกอร์อยู่ที่สี่ต่อหนึ่งครับ โอ้โห อากาฬสินธุ์หรือเสียอาขนมปังครับ โอ้ดีใจมากครับ นะครับต้องบังก็เลยครับโอ้โหนะครับคู่นี้มันจริงๆครับสี่ต่อหนึ่งว่าไงครับยกเข้ามา ไอ้ โอ้โหลูกนี้ดีครับลูกนี้โอ้โหเจ้าคอปตีดีครับนะครับตีใส่มุมเลยครับลูกนี้นะครับ สุดๆครับ
คู่ที่สองในศึกซุปเปอร์ไฟ
มันเลยครับซุป
ที่
ซุปเปอร์ไฟครั้งที่หกครับเอาเลยครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งต่อสี่ เจ้าคอปตัดหน้าขวาโอ้อายังหลงนิดนึงแล้วเข้าไป โอ้โห อากาฬสินธุ์เอาแล้วครับ โอ้นะครับ
สายทางสาย
มันแล้วครับคู่นี้ครับ
เกมนะพวกพี่นะครับเช่นเดิมนะครับ อยู่บนเวที
สุดๆเลยครับคู่นี้ ต้องบอกว่าใครดีใครอยู่นะครับ
ชมเกมต่อเลย
อากาฬสินธุ์เจอกับคอปบางพีครับ
สี่หนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งครับ อาตัดหน้าขวาว่าไงโอ้โหครับ นี่เป็นโผยังตามได้ แก้ไขมาอาว่าไงเป็นแต้มหรือเปล่า โอ้โห อากาฬสินธุ์แล้วนี่ครับโอ้โห เอาแล้วครับ อากาฬสินธุ์ครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อหนึ่งครับ โอ้โหออก action เลยครับ นะครับคู่นี้นะครับ มันอีกแล้วครับ โอ้ต้องบอกว่ากระทืบไม่หนักและแรงครับอากาฬสินธุ์นะครับ เพราะบางทีต้องปรับตัวแล้วครับตอนนี้ครับ เอาแล้วครับ
ต่อ
เอาละครับ คู่ชิงสองแสนใครจะเป็นคนชนะไปนะครับ สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ ห้าต่อหนึ่ง ไปล่างข้ามปี โอ้ลองอีกแล้ว โอ้โหเจ้าคอบบางพีสัตว์แบ็กตรงนี้ครับ พลาดเลยครับอากาฬสินธุ์ครับ เอาละครับคู่นี้ครับ ต้องบอกว่ามันแน่นอนครับ
ดูกัน เกมใหญ่แบบนี้ใครเป็น
ใครจะเป็นฝ่ายรับเงินรางวัลสองแสนไปครับ หนึ่งต่อห้าครับ ตัดหน้าซ้ายมาไงอากาฬสินธุ์ยังแน่นครับลากเข้าไป เอาโอ้โห โอ้โห โอ้โหครับบางทีครับ เอาแล้วครับ มาแล้วครับ
อยู่ที่ทั้งคู่อาวุธประมาณนี้นะครับในการ
เอาแล้วครับคู่นี้ครับ นะครับ
คู่
สวัสดีครับแอดสวัสดีครับครับคุณซุปเปอร์เกครับเชียร์อากาฬสินธุ์นะครับตอนนี้ครับชิงสองแสนบาทครับ อากาฬสินธุ์ขึ้นนำเจ้าท็อปอยู่ครับตอนนี้นะ
ลงเกมต่อ สองห้า
สองต่อห้าครับ พอบางพีตัดหน้าซ้ายอากาฬสินธุ์ซ้ายยังแน่นครับลากเข้าไป โอ้โห นี่เลยครับนะครับ ท่าทางยียวนกันเหลือเกินครับเจ้าครอบเจ้าอาครับโอ้โหนะครับต้องเปลี่ยนเสื้อเลยครับ อากาฬสินธุ์ครับ โอ้คู่นี้ครับ โอ้มันแน่นอนครับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นะครับทุกท่านนะครับที่ ดูขณะนี้นะครับห้าสิบหก user ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสู้ๆครับกาฬสินธุ์ก็แรงนะครับนะครับคุณซุปเปอร์เกบอกสู้ๆนะครับกาฬสินธุ์ก็แรงนะนะครับโอเคนะครับ
ต้นเกม
นะครับ
ห้าสอง
ห้าต่อสองครับนะครับ อากาฬสินธุ์ เอาเลยครับเอาโอ้โหลูกเสิร์ฟอากาฬสินธุ์ลูกนี้โอ้โห ลูกเสิร์ฟอาลูกนี้ ยิงหน้าซ้าย โอ้ ตัดหน้าซ้ายลูกนี้ต้องบอกว่าเนียนจริงๆครับอากาฬสินธุ์นะครับ โอ้นะครับขึ้นนำเลยครับตอนนี้ครับ
โอ้
อากาฬสินธุ์ครับ
เป็นยังไงคู่นี้
นะครับ โอ้โหนะครับ
พร้อมครับ หกสอง
หกต่อสองครับ อากาฬสินธุ์ตัดหน้าซ้ายอีกว่าไงขอบยังแน่นนะยังได้ครับลูกนี้ไอ้โอ้โห เจ้าคอบเสียเยอะครับ บอกว่า ลูกจะทำได้ไม่ได้นะครับตีหัวออกเฉยครับลูกนี้นะ โอ้สมาธิยังไม่ดีครับเจ้าคอบบางพีครับ โอ้โหนะครับ ต้องพักไป เลยครับ
คู่นี้นะหาเพราะบางทีทั่วโรงเรียนได้เลยนะ
โอ้โหนะครับ ต้องเปลี่ยนแดนแล้วครับตอนนี้ครับ
ด้วย
เอาละครับเปลี่ยนฝั่งแล้วครับตอนนี้ครับนะครับมาดูเกมทำของเจ้าค๊อปบางพลีบ้างนะครับเริ่มเสิร์ฟครับ
เจ็ดสอง
เจ็ดต่อสองครับ นะครับต้องบอกว่าห่างครับ ตัดหน้าซ้ายคอปโอ้โหว่าไงครับยังแน่นครับคอปลากเข้าไป ตีโอ้โห นี่ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เจ้าคอปหัวนรกครับนี่นะครับ หัวพิฆาตมาแล้วครับเจ้าครับ
ผมชมเกมที่หลังว่าเพราะบางทีจะแก้เกม
โอ้สุดๆนะ คอปบางพี
ทำคะแนนไล่ขึ้นมาได้หรือไม่อาจจะไปที่สามแต้ม
เกมทำนี่ ต้องบอกว่าเกมทำเขานี่เป็นหลักแล้วครับหัวครับ เอาแล้วครับ
สองเจ็ด
สองต่อเจ็ดครับ คอปบางพี โอ้โหสวัสดีครับแต่เจ้าอานี่ยังเร็วครับปักเขาให้อยู่โอ้ย
เปลี่ยนส่ง
โอ้กระทืบแรงจริงๆครับโอ้โห อานะครับอากาฬสินธุ์ครับ โอ้โหกระทืบหนักทืบแรงจริงๆครับ แอดเล่นฝั่งไหนมาแล้วครับแอดไม่เล่นนะครับถ้าเล่นนี่สมาธิจะลังเลครับ
เจ็ดสอง
จะไม่มีสมาธิในการพากย์นะครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่วงคุณซุปเปอร์เกครับเจ็ดต่อสองครับพบบางพีว่าไงล่ะครับไปสแน็คโอ้โห เจ้าครับครับ
เปลี่ยนส่ง
โอ้โห
ส่วนทีมงานบางทียังส่งเสียงเชียร์ที่พร้อมอยู่
เอาละครับ คู่นี้
ก็เรียกว่าร่วมรับแรงชมสนุกกัน
มีเงินรางวัลอยู่ที่สองแสนบาทครับ อย่าดูคนเดียวครับ
ทีเดียวนะเชียร์
นะครับแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ
บางทีจบยังไงพวกนี้คุณ สองเจ็ด
สองต่อเจ็ดของบางพีตัดหน้าขวาอากาฬสินธุ์ยังปิ้นนิดนึงแล้วเข้ามาซัดแบ็กอ๋อติดเกี่ยว คอบบางพีเป็นแต้มหรือเปล่า โอ้โห
บางทีได้
คอบบางพีครับมาแล้วครับ โอ้ โอ้สกอร์นะครับ ไล่ขึ้นมาที่สามต่อเจ็ดแล้วครับตอนนี้ครับ
มองอยู่คู่คนดูยังถูกใจนะต้องเดินทาง
คอบบางพีครับไม่แน่ใจนะครับว่าไม่เล่น ใช่ครับคุณซุปเจครับวันนี้นะครับ
นี่คือเสน่ห์ของเกมโดยทางนะ
ต้องบอกว่าแอมลีชาเองไม่เล่นนะครับทุกครั้งนี่เล่นนี่ไม่มีสมาธิครับ
ผมยังตอบได้เลยนะ
โอ้โหนะครับ มาไกลแล้วยังไม่พอค่าน้ำมันก็ยังหายครับ
สามเจ็ด
สามต่อเจ็ดครับ ซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่หกครับว่าไงครับทีมเอ้า ครับบางที
คือได้แค่
โอ้ เจ้าคอปเสิร์ฟลูกนี้ครับ
ที่เป็นบรรยากาศเกม่เสิร์ฟของบางทีจะทำได้
หัวหน้าซ้ายนี ออกลูกเสิร์ฟได้ดีจริงๆครับเชียร์อามีพงนะครับมีพงแล้วก็ลูกนี้ทำให้เป็นแต้มของเจ้าคอปบางทีง่ายๆเลยครับ
ที่สี่ต่อเจ็ด
โอ้โหนะครับ
ต้องชมเกมที่หลังเพราะว่าใครทำได้ดีกว่า
ถ้าถ้าชอบขอหัวใจคนละหนึ่งดวงครับขอไร้ของหัวใจนะครับ รัวๆเลยครับนะครับโอ้โหสุดๆนะครับ
สี่ เจ็ด
สี่ต่อเจ็ดว่าไงครับบางทีตัดหน้าขวาเอ้า โอ้โหอากาฬสินธุ์นี่แตกอีกแล้วครับ นะครับต้องบอกว่า สองลูก เกี่ยวหนึ่งลูกครับค๊อปบางพลีแล้วก็เสิร์ฟได้สองลูกไล่ขึ้นมาเลยครับห้าต่อเจ็ดเลยครับตอนนี้นะต้องบอกว่าไม่ห่างเลยครับสกอร์นะครับ ต้องบอกว่าไม่ห่างจริงๆนะครับ แชร์แชร์ไปครับนะครับแบ่งเพื่อนดูด้วยนะครับนะครับ ก่อนอื่นเลยขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับแอดมินรีชาร์ปจะอยู่จนคู่สุดท้ายเลยครับซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่หกนะครับ ที่บุรีรัมย์ครับ ห้าต่อเจ็ดครับค๊อปบางพลีก็ไล่มาโอ้ สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ โอ้โหสุดๆนะครับคู่นี้นะ เอาแล้วครับ
สกอร์ก็ถือว่าเบียดบี้กัน
บอกว่า แน่นอนแล้วครับ คู่นี้มันแล้วครับไม่หนีกันนะครับคู่นี้ เจ็ดต่อห้าครับนะครับ โอ้โหนะครับ เอาครับบางพี โอ้ครับลูกนี้โอ้โห ค๊อปบางพีทำออกเองครับโอ้โหง่ายๆครับค๊อปบางพีหลงลูกเสิร์ฟอากาฬสินธุ์ครับลูกนี้เอาแล้วครับใส่สกอร์รอได้เลยครับอากาฬสินธุ์ครับสวัสดีอาจารย์อดิศักดิ์ครับนะครับอาจารย์อดิศักดิ์บอกว่าคิดคิดถึงเด้อนะครับเมื่อกี้จากนอบชัยภูมินะครับโอ้โหนะครับ แปดต่อห้าครับ อากาฬสินธุ์ตัดหน้าขวาโอ้โหครอบยังทันครับลากเข้าไป โอ้โห นี่แหละครับสำคัญเขาครับ ลูกลูกลูกทีเด็ดเขาครับ ใช้หัวครับ โอ้นะครับ นะครับต้องบอกว่าสายเดินสายคือกทมครับไปเจอสายอีสานครับนะครับ เจ้าอาเองเนี่ยอากาฬสินธุ์นี่ต้องบอกว่าเดินสายภาคอีสานครับนะครับเพราะบางทีเดินสายกทมนะครับ
แข่งขันคู่ที่สอง จะเก็บได้เลยครับ ห้า แปด
ห้าต่อแปดครับนะครับสามช่วงตัวนะครับเจ็ดสิบสามแทบไม่มีดิวนะครับ
เอา แล้วจะมาถึงเป็น จังหวะ
ไม่เยอะ
เปลี่ยนกันเท่านั้น ต่อไปพรุ่งนี้ ใครจะเป็นชนะ ใคร แข่งกันเราไม่ชมกันต่อเลย หก แปด
โอเคโอเคอันนี้เรามา เออ เข้าตรงนั้นเลย คู่ต่อไปก็ สวัสดีหกสิบเจ็ดท่านชมครับนะครับ
แปดหก
แปด
เดี๋ยวมันจะไม่มีเสียงเมื่อวานทั้งวันเลยอยู่กันแล้ว
<laughs> แอดมินเยอะเลย
ถือว่า สร้างความสนุกตื่นเต้นให้แฟนตะกร้อได้ดีเลยทีเดียว
นี่เพจอ่ะ บางกอกก็
เดี๋ยวแต่ละห้าปีให้
กรุงเทพวิทยาลัย
หก แปด
หกต่อแปดครับเจ้าคอปบางพีตัดหน้าขวาเอากาฬสินธุ์มีนิดนิดนึงครับโอ้โหลากเข้ามาปาดว่าไงโอ้ยเป็นการหรือเปล่าคอปบางพี โอ้โห นี่คอปบางพีครับมาแล้วครับโอ้โหเจ้าคอปบางพี
โอ้สวย
เอาแล้วครับคู่นี้ครับ
สมแล้วที่ตามล่าล้างแค้นกันมาสองปี
โอ้สุดๆครับ นะครับ เอาแล้วครับมาแล้วครับนะครับ อยู่ที่เสมอเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้ครับ แต้มตามนะครับโอ้โห สุดครับ
เพียงที่เดียวได้เลย
มาแล้วครับ
เคมีทั้งคู่เท่ากันที่แปดต่อแปดแต้ม
ขอบางทีครับ โทษทีนะครับเมื่อกี้นะครับ
พร้อมครับ แปดเท่า
แปดเท่าแล้วครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับเจ้าคอปบางพีนะครับ ตัดหน้าซ้ายมาโอ้โหลูกออกครับโอ้โหครบนะครับ นะครับยังเสมอกันอยู่ครับที่แปดต่อแปดครับตอนนี้ครับนะครับไม่อยากจะเชื่อครับ เอาแล้วครับ นะครับ
แปดเท่า
แปดเท่าครับ อากาฬสินธุ์ตัดหน้าซ้ายครับโอ้โหลากสบายครับเจ้าครอบลากเข้าไป เอาไปตามน้ำเปล่า โอ้ อากาฬสินธุ์ โอ้โห เอาจนได้ครับเจ้าอาครับ โอ้ยังอยู่ครับ
สองคนก็สักครู่
โอ้เจ้าตัวเองก็มีสะดุดสะดุดนะครับอากาฬสินธุ์ครับ นะครับ โอ้โหนะครับ ถือว่าสูสีครับคู่นี้นะชิงกันสองแสนบาทนะครับนะครับซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่หกที่บุรีรัมย์นะครับ
กาฬสินธุ์
สุดๆนะครับ
นะฮะแต่ว่าต้องวัดไปสิงห์นะตรงนี้โค้ชนะ
นะครับ
กาฬสินธุ์ ผมเก็บต่อได้เลย
กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับคอมเมนต์ถามได้นะครับ แต่ขออย่างเดียวคือห้ามพิมพ์ราคานะครับ
เก้า แปด
เก้าต่อแปดครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าอาโอ้โหลูกนี้ถือว่าเสิร์ฟดีครับแต่เจ้าคอปยังเร็วครับลากเข้าไป โอ้โห คอปบางพีครับ
แปด
โอ้โหนี่คอปบางพีครับ โอ้โหนะครับ
คู่ที่
ต้องบอกว่า
เอาเรื่องเลยทีเดียว
คอปบางพีเองก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เอาละครับคู่นี้สวัสดีครับแอดนะครับอิสราเอลชัดเจนขอบคุณมากนะครับคุณ
อย่าลุกลูกแต่ลูก
ชารีครับนะครับแล้วไงนะครับโอ้โหนะครับฝากไลค์แชร์ด้วยนะ
ผมเก็บต่อได้เลย
แปดต่อเก้าครับ ท็อปบางพีแต่หน้าขวาโอ้โห โอ้โห ลูกนี้เสิร์ฟครับ ท็อปบางพีครับ โอ้ไม่ได้รับเลยครับ ไม่ต้องรับเลยครับลูกนี้ครับท็อปบางพีเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีมากครับโอ้เจ้าครับครับ โอ้สุดๆครับครับบางพีลูกนี้ โอ้นะครับ เก้าเท่าครับ เอาตัดหน้าขวาเหมือนเดิมเอาอาอย่างดิ้น เป็นแต้มหรือเปล่าครับบางพีเก็บตะกร้อได้ โอ้โห ครับบางพีโอ้โหสะใจครับ เอาแล้วครับขึ้นนำแล้วครับ โอ้โห พลิกขึ้นนำครั้งแรกครับเจ้าครับบางพีครับ โอ้ไม่อยากจะเชื่อนะครับ โอ้นะครับเจ้าครับบางพีมาจนได้ครับครับบางพีนะครับ นี่นะครับ สุดๆแล้วครับ นำจนได้ครับครับบางพีนะครับ จากที่ตามเยอะๆนะครับครับบางพีนะครับ โอ้โหนะครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากนะครับ ทุกร้อยเอ็ดเตะยังครับคู่ไหนทุกร้อยเอ็ดไม่เตะนะครับวันนี้นะครับที่ซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่หกนะครับที่บุรีรัมย์สิบต่อเก้าครับครบบางพีขึ้นนำครั้งแรกครับตัดหน้าขวาว่าไงอากาฬสินธุ์วิ่งครับ ลากออกมาอากาฬสินธุ์ ไอ้หัวโอ้ออกครับ โอ้ เอาแล้วครับ ครบบางพีขึ้นนำ สองแต้ม โอ้ โอ้นะครับสองแต้มเลยครับเจ้าครบบางพีครับสิบต่อ แปดสิบเอ็ดต่อแปดนะครับ เอาเออสิบเอ็ดต่อเก้าครับตัวทีครับโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับเขาบางพีครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับมาดูเกมเสิร์ฟของเขาบางพีครับ ตัดหน้าซ้ายเอา โอ้ อากาฬสินธุ์ มืดครับโอ้ไม่อยากจะเชื่อครับมืดได้ไงครับอากาฬสินธุ์ครับ โอ้โหนะครับ ขึ้นแท่นเลยครับเจ้าของบางพีครับ โอ้นะครับ นี่เลยครับมวยดีตียกห้าครับ คือไหลมานะครับช่วงปลายเกมคือเจ้าคอปขึ้นมาแซงนะครับดื้อๆเลยครับ โอ้โหคอปบางพี แล้วเกมไม่เกมครับ สิบสองต่อเก้าครับ เกมไม่เกมรอชมครับลูกนี้ให้คำตอบจากอากาฬสินธุ์ครับ หน้าขวาอากาฬสินธุ์โอ้เกมเลยครับลูกนี้ โอ้คอปบางพีครับออกโชว์ท้าทางครับ โอ้คอปบางพีครับ สุดๆครับ โอ้โห คอปบางพีโอ้โหนะครับ ต้องใหม่ โอ้โหนะครับ
ตื่นเต้นเหมือนเดิม
โอ้
มันยังกดดันเหมือนเดิมพี่
ต้องบอกว่าคอปบางพีนี่สุดจริงๆครับนะครับชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อเก้าแต้ม